สบายดี
โดย
เอาของมาแจกผมมาประจำ
โดยโดย
ฮอดเซโปนไปนอนอยู่เซโปนเทื่อละสิบคืนสิบกว่าคืนไปนอนผู้เดียว ผมมันแน่นั่นมักไปซอยคน เออ ผมเคยบวชมาแล้วอยู่ในวัดในสิบกว่าปีไปบวช
มาเอาจากกันมา ทำซื้อแล้วกัน
อืม อ่าได้ทำงานราชการก็พอบวชนี่ละ เกษียณแล้วผู้มือนี่นะ
โดย
มาหา
ถามเลยบ่หรือจังใด
มาหาสาวใหญ่นี่มา
สวัสดีเอ้ยใหญ่อีกเนาะ
เออ
สวัสดีทั้งอ้าย
โดย
แม่นเออ
ยังบ่ทันจักชื่อซ้ำในคลิปเฮา
คือสุพัฒน์บอกเลย
อ้ายสุภัทร
อ้ายสุพัฒน์เนาะ
อืม
โดย
อืม
คนเมืองมุกดาหาร
เอ้ยอัน
รู้จักหลาย
เอ้ยใหญ่สบายดีทางนี้เนาะจะก็สบายดีทางอ้ายเพิ่นทางนี้นำ
อืมอืม
<laughs> สบายดีโอ้ย
ครับ
ดีใจ
ป้า
ดีใจหึกว่าดี
มี เอฟ ซีมาแวะ
อ๋อ
เอฟซีมาเล่นนำ
บ้านเกิดอยู่อำเภอดอนตาลพุ่นแหละแต่มาอยู่อำเภอเมืองนี่
โดย
โดย
อยู่โดยตลอด
ก็คือในมื้อนี้อ้ายมาลิ้นนำเพิ่นนี่ในฐานะหยังไง
มาอยากอยากรู้จักเพิ่นเห็นในพอติดตามในื
อ ม
ช่องต่างๆก็เห็นทุกช่องเนาะ
อ๋อ
โอ้ว่ามักมัก
โดยโดย
อืม
สาวใหญ่นะว่าตรงว่าตรงไปตรงมา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โดย
<laughs> ดีใจเนาะ
เออบ่มี แบบบ่มีเลสมีในอะนะบ่เฮาเบิ่งคนก็ออกเลยว่าเราคนคนจริงใจอะนะ
โดย เอ
โดย
โดย
อ
เออแต่ผมมาเนี่ยมาเพื่อหยังเพื่อมาเป็นพี่เป็นน้องอยากรู้จักเป็นหมู่เป็นฝูงมาเนี่ยเพราะว่าผมผมผ่านประจำทางเส้นนี้
โดยโดย ทำความรู้จักเป็นพี่เป็นน้องเนาะ โดยโดย
โดย
ขับรถไปผู้เดียวเนี่ย
โดยโดย
อืมอืม
อืม
ลงไปเมืองสองคอนลงไปละหาน้ำผมไปก็ไปผู้เดียว
อุ้ย ไปผู้เดียวเนาะ
โดย
ขับรถไปผู้เดียวไปนอนอยู่ทางลงเซโปน
อื
ทางลงธาตุโพนก็ไปนอนแต่ละคืนสองคืนบ้านผม
ม อืมแสดงว่าเรารู้จักว่าเธอเนี่ยเนาะสบาย
โอ้ย
อย่างซ้ำนี่ให้
อืม
พ่อผมก็
เป็นงาม
เกิดอยู่ลาวไปไปใหญ่อยู่ไทยพ่อน่ะ
โอ้สิพอจะมักไปแบบนี้
อ่าบ้านนาสารนี่พี่น้อง บักหลายนี่
อืม
นาสาร ผมมาเนี่ยพี่น้องผมหลายก็สิมาได้เป็นเจ้าเป็นนายอยู่สวรรค์เขตนี่ก็สี่ห้าคนผมลูกลูกหลาน
อืมแม่นแม่นแม่น เออไอ้ายมานี่ไปแจกเครื่อง
แจกของเถื่อเอาข้าวสารมาเลย
อื
ตอนนั้นมากับยาคู
ม อืม
เอาข้าวสารมาไปแจกบ้านโนนสันนั่นก็
มื้อ
หาครอบครัว
มื้อนี้ก็ได้ข้าวสารนำอีกบ่
บ่ได้แต่แต่เสื้อผ้าหมู่
ได้แต่เสื้อผ้า โอ้ยสาธุอนุโมทนานำ
มันยังเหลืออยู่ให้เพิ่นไปแจกซะบัดนะผมเมื่อยแล้ว
ว้าวดีใจ แม่น
ให้เพิ่นสิให้อันนี้ละช่องต่างๆไปแจกเองเด้อพากัน
โดย
โดย
อืมพาเพิ่นไปหลาย
ไปให้พี่น้องพี่น้อง
<laughs> มีแต่ว่าตอนแรกก็มา
บ่อนแล้วเพิ่นเมื่อย
เออ
จอบเพิ่นอีหั้นนะเพิ่นมาแต่เก็บป่า
เออ
น่ะ
พอตอนนี้เพิ่นออกนาเนาะ
อืม เพิ่นก็จะแวะเฮือนอันนี้เนาะสาวอันนี้เพราะว่าอยู่ใกล้
แม่น มาหาช่องลบแล้ว
สองเทื่อแล้วเพิ่นมา
อืมอยู่ใกล้
<laughs> วานนี้ลบหนึ่ง
บ่พ้อ
กัน
แม่น
เฮือนสาวดำอยู่ใกล้กับเฮือนสาวใหญ่เด้
โดย
บ่ต้องคิดหลายดอกผมมาเนี่ยผมบ่ได้นั่นเลยผมคิดว่าอยากเป็นเป็นรู้จักเป็นพี่เป็นน้องแต่ละมันสบายใจ
แม่นแม่นแม่น กะมื้อนี้กะสาวใหญ่กะ
บ่ต้องมาเป็นคนหักกันนี่
ดีใจเนาะมี เอฟ ซีมาแวะเพิ่นกะโอ
ดีใจบ่ โดย้
มาแต่เพิ่นมาแต่ไส
มุกดาหาร
อืมมุกดาหารอยู่ใกล้ๆแต่ว่า
มาแต่มุกดาหารใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่แหละข้ามมาปั๊บใกล้ๆเมื่อก็บ่ค่ำซ้ำ
อืม
อืม
บ้านอยู่แถวพระใหญ่นะบ้านอยู่
แต่ว่า เออพระใหญ่ทำนั้นเนาะ
แถวแถวพระใหญ่นะแถวมโนรม
โอ้อ้ายติดตามเบิ่งใน YouTube ฝั่งลาวเราตลอดเนาะ
เบิ่งเบิดทุกช่อง
เบิ่งหมดทุกช่องเลย
บ่บ่เบิ่งแต่อันผมบ่บอกชื่อเลาดอก
แฟนพันธุ์แท้บ่บอกชื่อก็
ช่อง
บ่บอกหยังเนาะบ่บอกก็
อย่า
คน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 บ้านโคกบ่สุเบิ่งแต่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผมบ่เบิ่ง
อย่าเออบ่บอกก็อย่า อยู่อยู่แต่ว่าอยู่บ้านโคก
อืม
อยู่บ้านโคก
อ๋อ
อืมแสดงว่าเบิ่งทุกคลิป
เพราะว่า บ่เคยติดตามเลาแต่เลาออกไปแล้วบ่ม่วนเนาะง่ายๆนะก็เลย
แล้วว่าบ่ม่วน
เอ่อ
อ๋อ
ก็เลยผมก็เลย
อ๋อโอเคอะ
บล็อกบล็อกนี้
อ่าบ่เป็นหยังบ่ออกชื่อก็อย่าเนาะเดี๋ยวมันสิมีอ่ากระแสดราม่าโดยโดย
บ่บ่ต้อง มันสิเสีย
โดยก็มีแต่เราเก็บไว้ในใจเราแหละเนาะเอา
ก็บ่เป็นหยังดอกปล่อย
มันก็
เบิ่งก็เบิ่ง
มีทั้งแบบมักบ่มักแน่หั้นแหละ
อืม
โดย
แต่คนอื่นผมเบิ่งเบิดบ้านโคก
อืม จ้าจ้า
เออเห็นเบิด
ก็คือ อืม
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 เขาก็มันก็มีแบบผู้มักผู้บ่มักแหน่จักนิดจักหน่อย
ผม
อืมโดย
แต่เข้าผมทำงานราชการเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์ผมขับรถมาโลด
อันนี้คือพักราชการแล้วเนาะ
มา เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วก็คือแบบมีแต่เลาะเที่ยวเลาะทำบุญ
อ่า มีแต่หารอทำงานเพื่อสังคมของผม
อืม
ก่อนผมสิเกษียณผมตั้งปฏิภาณไว้ผมว่าทำออกไปนี่ผมสิทำงานทำบุญบ้างเที่ยวบ้างทำงานเพื่อสังคมบ้างทำงานเพื่อบ้านเมืองบ้าง
อืม โดยโดย โดย
ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วก็ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายนั่นแหละในความปฏิภาณตนไว้นะ
โดยโดยโดย
เออแล้วก็จะไปหาเพื่อน
เพราะว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะคืออ้ายไป
อ่า โอ้ย
ยังแข็งแรงได้
ไปผู้เดียวขับรถไปผู้เดียว
อ่าไปขับรถแบบคนเดียวแบบนี้นะแบบแข็งแรงแบบคือว่า
ไปคนเดียวประจำ มากับยาคู่นี่ยาคู่มาผัดได้เมื่อไว้ก็เลยบ่อยากมา
อืมต้องไปหับไปส่งเพิ่นเนาะให้ทันเวลาที่เพิ่น
เขาว่ามาเพิ่นมาบัตรขาวผัดได้สองคืนน่ะนะ
จำวัดจำว่า
อืม
บัดผมมาผมมา
สปอร์ตอะ
พาสปอร์ตมันได้เป็นเดือนพุ่นเด้
โดย โดย
อ่าผมไปนอนเซโปนคนเดียวเนี่ยไปนอนเทื่อละเก้าคืนสิบสองคืน
แล้วผักผักได้ตามเฮือนบ่หรือได้แต่บ้านผัก
บ้านเฮือนผมก็พักเพราะว่าผมบ้านบ้านบ้านสองบ้านไปพักอยู่ในเฮือนคนบ่เป็นหยังเขาปัญญา
เออ ทาง ทางทางนั้นน่ะสบายได้ทางน่ะ
เออเขาว่าบ่เป็นหยังเขาผม
อ่าทางน่ะเขาจะสบายแน่เด้
ผมไปคุยกับพ่อบ้านเขาว่าพักโลดพ่อบ้านเขาว่า
อืมอืมอืม
เออ
มันก็เป็นแต่บางบ้านเด้
ยามมื้อแลงมาพ่อบ้านเขาสิมาซุ่ม
โดยมันจะเป็นบางบ้าน
แถแถวบ้านเอื้อใหญ่นี่พักได้บ่
ทางบ้านใหญ่ๆก็จะยาก <laughs> โดย
พักบ้านพักเฮือน บ่ได้เนาะ ต้องไปโรงแรม
โดยนั่นแหละ
มาลิ้นได้อยู่กลางเว็นแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็อยากพักยาก
อ๋อ
คือไว้ไปหาผมน่ะคืออย่างคนลาวนี่ไปมุกดาหารไปหาหมอนี่คืออย่างหลายคนเนี่ยผม
มันก็ โดยโอ้อยากไปไปดุเด้ไปดุก็
เวลา เวลาไปเลยเนี่ยอย่างผมก็บ่อยากให้จ้างค่ารถดอกรถผมสิมารับมาไปโรงพยาบาลก็ได้ผมว่าบ่
อื
เอ่อ
ม
คือสาวพรบ้านหยังบ้านโคกน้อยไปเนี่ยตอนนั้นเลาก็ท้าวอยากกลับผมว่าสิไปรับเลามาผมบ่อยากให้เสียค่าสามล้อผมว่า
อ่าอ๋อโดย
ผมบ่มีปัญหาดอกรถผมไปรับมาได้เออบ่อยากให้เสียค่าสามล้อเวลานั่นนะผมสิไปรับไปส่ง
อืม ก็ดีเราแบบรู้จักกันเนาะรู้จักกัน
แม่น
จักกันไว้มันก็ดีแต่ว่าเออ
ก็แบบ โดย
อืม
ไปไปสั่งกันบ่แม่นเด้
แม่นไปผูก
ฮัก
อืม
มิตรไมตรีไว้เนาะ
เออ
อืม
สร้างมิตรไว้แต่ละแห่ง
คำว่ารักกันนี่รักนี่มันความหมายมันหลายอย่างรักแบบ
แม่น
ความใคร่ก็มีรักแบบพี่แบบน้องรักแบบเพื่อนสันพายพี่น้องก็มีมันความหมายมันกว้างในคำว่ารัก
โดย นั่นแหละ
คือรักคือคือคือผมรักอ่าสาวใหญ่ผมรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องนะมาเนี่ยผมตั้งใจมา
นั่นแหละเรา อืมจ้ะอ๋อขอบคุณค่ะอืมนั่นแหละเห็น เอฟ พี เอฟ ซีแต่ละคนก็ทักมาก็อุ้ยมีคนกันแล้วแบบเอื้อยแบบอ้ายแบบเอื้อยแบบแบบพ่อใหญ่แบบนี้นะแล้วก็อืม
เออ เออ อืม เออ นั่นนะผมผมเห็นแล้วเออผมเห็นสาวใหญ่เว้ามาอยากไปเฮือนเราเด้คืออยู่ในใจว่าคือเราเว้าถูกใจแท้บางเทื่อผม
ดีใจ
เป็นได้มา
<laughs>
ก็ได้เห็นเนาะก็ได้เห็นเนาะเป็นได้ไหมตัวจริง
เห็นตัวจริง เห็นตัวจริงเป็นได
เห็นตัวจริงก็คือเขาไม่ได้คลิปเราเว้ากัน
เป็นนั่นแหละ
คือเลย
อื
แน่
แม่นบ่
อัน
ม
คือเลยแม่น
อันเดียวกัน
แล้ว
บ่อ้าย
เลย
ก็เว้าตรงๆเออเราเป็น
ก็ตรงตามที่คลิปมันเนาะเนาะ คือในคลิปมันก็คนตรงอยู่แล้ว
เราเป็นคนเอ่อธรรมะธัมโมนิดนึงเลยนี่
มักเข้าวัดเข้าวา
โดย
เออแม่นบ่
ไปทำบุญ
แม่น
อ่า
มักไป
นี่ถาม
อีหลี
ทางนี้แหละจังหวะ
เพิ่นก่อนบอกไปทำบุญบ่ทุกชิ้นเห็นอยู่วัดเพิ่นแหละ
อืม
แต่บ่แม่นว่าชิ้นยังไปหลอดไปบริจาคนั่น
อืม ไปสองสาม
ก่อนจะมี
ทานนั่นทานนี่
มื้อสองสามมื้อก็จะไปอยู่บ่ได้แล้วค่ะบ่ได้ไปสองสามมื้อ
ถวายนอกถวายน้ำเห็นไปเรื่อย
แม่น
ผมน่ะเป็นคนบวชจบปสี่
โดย
อยู่ศาลาวัดเนาะตะกี้
นี่
อืม
ไปเป็นเณรน้อยจบจบป สี่ แต่เรียนในศาลาวัดป สี่ ก็จบป สี่ ในศาลาวัดก็จบแล้วก็ไปบวชเลย
อื
เออ
ม
เออบ้านนอกนี่แหละเป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละ
เพิ่น
โดย
เป็นอาจารย์แล้วฉันเนาะเพิ่นอาจารย์แล้วบ่
บ่บ่ได้เป็นเป็นเณรแหละ
บ่เพิ่นจะหันบ่ เป็นเณรบ่ได้เป็นพระบ่
บ้านนี้ บ่บ่ได้เป็นพระอายุที่
อืมเสี่ยง
ที่เศร้าก็เลยก็เลยสึกก่อน
อืม
พอมันไปสอบทำงานได้ก็เลยสึกนะ
เออ โอ้โดย
อืม
นั่นได้ไปทำงานเลยก็เลยสึกมาจังได้ทำงานราชการมานะก็เลย
โดย
อือๆๆ
แต่สั้นก็แล้วผมไถนาอยู่บ้านแล้วไป
อันนั้นยังบ่ภรรยา
บ่บ่มีอยู่ผู้เดียว
อ๋อ คือพอแล้วจังไปแบบนี้เนาะ
อยู่ผู้เดียว
ยันว่า
นั่นแหละมาข้ามด่านมาเหมือนอันสาวหนึ่งอยู่ในด่านนะเบิ่งผมเราห้วยมักนะเจ้าเด้เราอ่ะ
คือไปดูได้บ่
ข้อยมักเจ้าข้อยถือเอาเจ้าเป็นไอดอลเด้อเราอ่ะสาวอันอยู่ในด่านผมไปแลก
เออ
เนี่ย
เงินนะ
เห็นไปดูบ่
เออ
เราอยากขอเบอร์โทรผมอยู่ผมไปพาวยืดบัตรผ่านแดนน่ะเราว่ามักเจ้าเด้เราเจ้าคือไปแบบสบายข้อยอยากมักนั่นนี่เราก็สิเป็นคนโสดอยู่สาวนะ
เออ เออไป แม่นไปสบายมาสบาย
ผมมาบ้านผมจะไปขอเบอร์โทรเราอยู่
แน่
อยู่ในด่าน
แม่นกลับไปนี่โพเด้อบ่ว่าแล้วก็
เออเราเบิ่งผมแนวโอ้ยว่าสาวนี่โอ้ผมลึงคนอยู่ในด่านนั้นมาเรื่อยนะเขาจนว่า
เห็น อืม แม่นแม่น
อันสาวหนึ่งก็
มาเที่ยวลาวจักเทื่อได้อ้าย
หึ
เขายันเป็นร้อย
นับ
อยู่ใส่มาแล้ว
พุ่นละ
ของเพิ่นเราไปไปรู้จักเบิด
ไปแจกของ
นับบ่ถ้วนเลย
เด้
นับบ่ถ้วนบ่ฮู้
ตั้งแต่ธาตุโพนธาตุหยังสองเมืองสองสองคอน
ส่วนหลายไปไสหลายกว่าหมู่ไปจังหวัดใดไปแขวงใด
ฮะไปแขวงนี่แหละ
ไปเที่ยว สะหวันนะเขตนี่
ไปไปวังเวียงไปเชียงขวางไปไชยสมบูรณ์ไปอันน่ะไปอันเมืองแถวลองซานก็ไปอยู่
สะหวันนะเขตเราไปจุดใดหลายกว่าหมู่เมืองหยัง
เกือบทั่วแล้ว
ไปทุกเมืองเลย
เกือบทั่ว
อืมบ่ได้ไปเมืองแต่ท่าปางทองเท่านั้น
ท่าปางทองบ่ได้เข้า
บ่จักเลยสักขุมอยู่ทางใด
เอ อ
แต่อื่นไปเบิดแล้วสะหวันนะเขต
อืมเวลาไปก็ไปคนเดียวนี่บ่
ล่าเออ
แต่ส่วนมากไปคนเดียว
โอ
ล่าสุดนี่ไปทางใดมา
้
เซโปนนี่แหละ
เดือนที่ผ่านมาเซโปน
อ่าเซโปนเมืองนองนั่นแหละ
อยู่หั้นหลายมื้อกว่าหมู่ที่สุดบ่
เก้ามื้อ
เก้ามื้อ
กายมันเก้ามื้อไปไปเซโปนนี่เทื่อละแปดมื้อห้ามื้อเก้ามื้อไปหลายเทื่อได้เซโปนเอาของไปแจก
มาได้อยู่ดนนี่มาบัดหยังอะ
พาสปอร์ต
ใส่พาสปอร์ต
พาสปอร์ตบ่โอ้
อยู่ได้เป็นสามสี่
อยู่ได้หลายมื้อเนาะ
เป็นเดือน
เอ้ยใหญ่มากบ่ไปเฮ็ดบุญแบบไปหล่อคือเพิ่น
ว่า
แม่นเด้
เฮ็ดบุญนะเพิ่นไปบ่แม่นไปหลิ้น
อืม ไปเลาะทำบุญไปนั่นนะอืมเพิ่นเลาะไป
บ่แม่นไปเล่นเด้ผมมาบ่แม่นมาซื่อๆเด้
เออเฮ็ดบุญไปแบ่งปันเนาะแบ่งปัน
ทำบุญทำหยังแบ่งปันเด้
ผมมาผมมาบ่ได้มาซื่อๆเด้
ว่ามีมีหยังมีแบบไปเลาะเบิ่งแบบเห็นกับตาหั้นเด้
ถ้าบ่มี เออ
โดย
ว่าแบบอันนี้แบบ
โดย
ท้องถิ่น
ขาดอหลีแท้หั้นเด้ขาดแท้แล้วเพิ่นก็หายไปแบบนี้หั้นนะ
แบ่งปันความอบอุ่น
อืม อืม
แล้วผมสิเบิ่ง
เสื้อผ้าเด้
เฮาก็จะได้เห็นเด้ว่ามัน
ในคลิป นี่
ท้องถิ่นเพิ่นเนาะ
เราลำบากอืมโดย
ผมเบิ่งในคลิปแหละผมเบิ่งในคลิปแต่ละคนน่ะเบิ่งว่าไผเป็นตาอีตน
โดย
อืม
ผมสิจดไว้แต่ผมสิไปเองนะ
อืมไปเองไป
แล้วก็ถามหาบัดนี้
อ๋อ
เบิ่งเด้อืม
เออ
อืม
ก็ไปบ่ถูกมาบ่เจ้าก็ถามยูทูบเบอร์เอาเนาะ
ไปก็ถามไปแหละ
อ่า
เออ
โดยโดย
อ้ายเพิ่นมักเซอร์ไพรส์เด้อ้ายมักเซอร์ไพรส์
เออแบบ แบบเพิ่นอยาก
ผมบ่ได้มักนัดได้ผมไปนี่ผมไปหาสาวผมไปหาสาวทิพย์อันอยู่เมืองชลนี่คือกันทิพย์ Channel น่ะผมบ่ได้นัดเลาได้
อืม เออ
ไปโลดบ่อ้าย
เอ้าคือบ่นัดเนาะเกิดบ่พ้อเห็นเลยเนาะเอ้า
เออ
คำบ่พ้อผมก็บ่ได้ว่าหยังผมก็กลับว่ะผม
นั่นแหละเห็นหนุ่มศิลัดว่ามี
อืม
เออ
เอฟ ซี สิไปแหว่อุ้ยมาแต่ไสอีกแล้วเนาะ <laughs> คือบ่เห็นบ่เห็นอยู่ในคลิป
แล้วก็ไปหาสาวอะไรหยังสาวหลัดสไตล์สาวลาวอยู่บ้านน่ะนาอุดมไซผมไปก็บ่พ้อเลาพ้อแต่แม่เลามื้อนั้นเราไปปากเซซะ
เออ
เราว่าคือบ่นัดซะก่อนโอ้ยบ่นัดก็บ่เป็นหยังผม
บ่พ้อก็บ่เป็น
เออแม่น
บ่พ้อก็แล้วไป
หยังเนาะใจเราตั้งเองเนาะ
เออ
อ่าเราไปอยากไปเซอร์ไพรส์บ่ไปก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่พอ แม่นเพราะว่ามื้อเช้านี่มาว่าโอ๊ยว่าสิไปซื้ออันนั้นเครื่องเขาตัดอยู่เพิ่นน่ะแล้วฮ้อนแดดบัดนี้หั้นนะ
มีนัดผู้เดียวมีนัดแต่บ่าวพรบ้านห้วยยาง
ก็เลยหยุด เออ
แล้วนัดอันเนี้ย
อืมนัดเอาเนาะอันนั้น
อ่าไปปีกายนี่ไปนอนอยู่เฮือนเลาสองคืน
โดย
อืม
ไปนอนอยู่บ้านเขาให้นอนในบ้านห้วยยาง
อืม โอ้โดยโดย
อืมสบายเนาะ
ไปนอนอยู่
อืม
ไปนอน
บ้านที่น้องก็อยากให้นอนอยู่แต่มันระบบเพิ่นบ่ให้นอนจักสิได้
อืมบ้านเราก็นอนบ่ได้เด้
อืม บ้านอันนั้นแหละแบบว่าพี่น้อง
อืม
กฎหมายแต่ละบ่อนบ่คือกันเนาะ
มาก็ ก็บ่ได้แม่นบ่
อืม
ระบบการบริหารของบ้านนะ
อ๋ออยู่
ต้องให้นอนโรงแรม
แถวสะหวันนะเขตได้นอนหลายบ้านผมไปบ่
อืม
อืม
ได้เช่า
อืม
โดยโดย
แต่แถวนี้บ่ได้
คือ
ทางพุ่นก็บ่เห็นบ่อันเพิ่นแต่งกันค่ะก็แต่งแบบเข้าพาขวัญนำกันได้
เดือนนี้
มัดแขนเลย
แม่นทางนั้นน่ะทางบ้านพ่อข้อยพ่อสาวใหญ่น่ะ
บ่
อืม
อืมทางเมืองพีนหั้นเด้
โอ้อ้ายไปเชโปนไปนอนไสซะนอนเรือนคนบ่หรือนอนโรงแรม
นอนเฮือนคน
นั่นเพิ่นก็นั่นน่ะทางนั้นน่ะเพิ่นก็ง่าย
อ่ะ
นอนเฮือน
นอนเรือนคน
ว่ามาแต่ง
นอน
อืม
นอนเฮือนนั่นสาวอันให้ผมไปขอนั่นล่ะ
อืม
แต่หาบ่ได้กันจนได้ขอได้ไปสืบปนแต่
<laughs>
เออนั่นเด้
ว่าบ่แม่นว่ามักเลาเด้
โดย
มันจำเป็นจั่งได้ขอ
นอนได้เขาว่าเห็นอันเอื้อยเอื้อยบอก
บ่
พอแล้วแล้วอยู่นำเขาอีบ่อ้าย
มาก็นอนได้
บ่บ่ได้อยู่
แม่นหยังคือว่าจำเป็นนะลองว่าดูจักเล็กจักหน่อย
เอ้า เอ้าก็ได้บ่ได้เว้าให้ฟังซั่นน่ะ
<laughs> บ่แล้ว เอฟ ซี เอาทันได้ฮู้แล้วเจ้าเอ่ยออกมาแล้ว
บ่อยากเว้า
<laughs> เอออยากเว้า
เออเพิ่นว่า
บ่ได้มักแต่มันน่ะจำเป็น
จะเป็นน้ำให้ก็ไปแล้วเนาะ
เออ
ไปแจกของเดี๋ยวนี้แหล้วเนาะ
คำท้า
เออ
คำท้าจากผู้สาวบ่
เออ
เอา
หรือว่าทำผู้สาวทำท่ากับอ้าย
เมื่อนั้นเอาเอาข้าวสารไป
ท้าทายและท้าทาย
เออท่าทาย
น่ะ
ทางอ้ายเพิ่นนี่แหละ
น่ะ
เอาก็ข้าวสารไปสามกระสอบปุ๋ยพุ่นเด้
โดย
เออ
อืม
ไปแจกอยู่บ้านทั้งทั้งเซโปนนี่เสื้อผ้าแล้วก็ข้าวสารอาหารขนมเป็นปิดไปหลายมื้อนั่นน่ะ
แก้วแล้วบ่
ไปแจกแล้วล่ะ
แป๊บหนึงเด้อ เดี๋ยวไปขีดงานให้แล้ว
มันบ่เบิดน่ะนะมันสิค้ำบัดนี้ไปแจกอยู่บ้านน่ะเด็กน้อยก็หลาย
โดยโดย เออ
เปล่งออกเลย
อืม
เออแต่บ่แต่ผมบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเด้ผมสิลง
อืมหอนแฮง
โดย
อยู่ลงเฟซอะฮะ
อืมลงเฟซส่วนตัวฮะ
อืม
อ่า
โอ
ลงเฟซ้ไปนะผมบ่ได้มักผมอยากปิดทองหลังพระส่วนมาก
โดยโดย
บ่ได้แต่ว่าไปทำผลประโยชน์อยู่
ข้ามมาแต่ละเทื่อมี YouTube เขาถ่ายอ้ายแบบนี้บ่
มีเทื่อหนึ่งบ่าวแสนไปไปบ้านหยังบ้านไปไปบ้านหยังหนอภาคภาคกันบ้านภาคบ้านดงเห็นไปหันเลี้ยวซ้ายลงไปบ้านหยังแหละบ้านน่ะเข้าไปประมาณสิบกว่ากิโล
ที่ผ่านมาเนี่ย อ๋อเถอะ
สิบสองกิโล
อืม
ไปน่ะถ่ายน่ะ
โดยถ่ายช่วยเหลือนี้
ไปช่วยเหลือเอาข้าวสารไปกับยาคู่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวครูเพิ่นก็มาจากฝั่งนั้นเลยบ่
เออมาจากไทยบ่ซั่น
โดยโดย
แต่รอบนี้เพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่างบ่เพิ่นจั่งบ่มานำ
บ่ท่านนี่น่ะบ่อยากบ่อยากให้เพิ่นมานำปานใดมันได้อยู่ได้หลายมื้อได้ได้น้อยมื้อ
อ๋อ
เครื่องมาหลายเนาะ
เพิ่นมาแค่บัตรใบขาวนะธรรมดา
อ๋อ
ได้คืนเดียว
อ๋อ
ได้ได้สองคืน
สองคืนเนาะ
ได้สองคืน
ถ้าผมมาผัด
สามมื้อสองคืนเนาะแม่นบ่
ผัดมามื้อแรกผัดบ่ได้หยังได้บาดมันเพื่อสิความมาก็มืดแล้วแม่นบ่เพื่อสิ
โดย โดยโดย
แม่น
ขับรถไปเซโปนวังนองเมืองนอง
เออ
มันก็บ่แล้วแหละมื้อแรก
อืม
มื้อแรกนี่ได้แต่เดินทาง
เออได้แต่เดินทาง
แล้วก็หาบ่อนพักหมดแหละ
เออมันก็เลยได้กลับเร็วไปพากันแล่นพาวเลยพาไปแจกของพาวอยากกลับบาด
<laughs> อาๆๆโดยโดย
มาเทื่อหนึ่งเมื่อยขับรถนะเพราะว่าพาวนำเพิ่นอยากพากลับมันสิเบิดกำหนดนั่นนะ
อา
มันก็เลยว่าเคยคุยกันว่าอ่ะบัดนี้ผมสิ
ก็แสดงว่าได้มื้อเดียวเนาะ
เอ่อบัดนี้ผมสิ
สองคืนแต่มื้อเดียว
บัดนี้ให้ยาคูหาของมาซะหาเครื่องของบริจาคมาไว้
เป็นสะพานบุญให้
ผมเออสิเป็นสะพานบุญไปให้เออในนั้นนะ
อืมโดยโดยโดย
ก็เลยแต่ก็เลยไปผู้เดียวส่วนมากบัดนี้ก็เลย
เอ้า
อืม
เดินสายมื้อหน้าก็บอก
มันแนวนั้น
พอได้มีคนไป
ถ้ายัน
พอได้คุย
ถ้าหากว่าไปบ่ถึกเราจะได้หมู่ไปนำเนาะเออคนคุยไปนำ
พอได้นั่งคุยในรถ
อ่าซุมเราก็
ไปเป็นหมู่ละหมู่เนาะ
ว่าเถอะ
ทางทีมงานนั่นก็สิเป็นสะพานต่ออีกเนาะ
โดย
อ่าสะพานพาไป
คืออ้ายได้มาทุกเดือนเลยบ่หรือแนวใดเห็นรู้สึกว่ามาดุขนาดฟังเว้า
เดือนเดือน โอ้ยจนผมไปจนขับรถไปผู้เดียวไปไสก็ได้
<laughs>
คือครับในพวงมาลัยขวาเด้อหั่นเนาะ
ขวาพวงมาลัยขวาก็หลีกขวาแต่มันก็ชำนาญแล้ว
มาหลายเทื่อแล้วเนาะ
เจ้าชินถนนแหละเนาะ
เออมันมาแล้วมันไปอยากมันอยากขวาแล้วเด้ถ้าเมื่อไทยมันก็ไปซ้ายๆเลยมันไปโดยปริยายนะแบบว่า
เออลึงแล้วไปจนชินแล้ว
บ่ได้ มันชินแล้วเด้
อยากเบื้องใดก็อยากพวงมาลัยนี่
เออบ่มีปัญหา
ผู้จื้อทางแล้ว
เฮาอันขับนั่นแหละเนาะซินแหล้วเนาะ
อืมอืม
โดย
ไปเซโปนนี่คอยไปผู้เดียวขับไปห้าสิบหกสิบไปแล้วก็
อืม
ไปจอดอยู่บ้านวัดบ้านสังแสงเพราะว่าลืมกับยาคู่อยู่หัน
โดย
อืม
ไปนอนอย่างจักชั่วโมงอยากเดินต่อไปวัดสัง
อ๋อ
อืม
แสงเพราะเคยเอาผ้าป่าไปสังแสงปีกายเอาผ้าป่าไปได้ได้เงินได้เงินเจ็ดหมื่น
เนี่ย
อืม
ไปถวายวัดบ้านสังแสง
สาธุเออได้บุญหลายๆ
ได้หลายเนาะได้หลาย
ปี
โดย
เติบ
หน้าอ่ะปีนี้ได้ยินหมู่ชวนว่าสิไปนี่บ้านหยังทางไสไส
ทางใด
ไสบุรีเมืองไสบุรีทางเสื่อมธาตุนี่แหละเขาชวนทางนี้บ่ไปนำเขาดอกเอาผ้าป่าไป
เออ
อืม
อยู่บ้านเขาจะ
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
เดือนหน้า
ผ้าป่าเดือนหน้า
ป่าป่าเดือนหน้านี่
เขาสิเอาไปเขาเขามาชวนผมแต่ก็ว่าผมบ่ไปนำ
บ่ไปบ่อ้ายบ่ไปบ่ มันเป็นจั่งใด
จักมันมันเดินสายมันบ่คักปานใดสาย
อืม
<laughs> เวลามันน้อย
อืม
บ่มักแบบเวลายาวๆแบบบ่เร่งรีบ
เออ แม่น
ถ้ามากับขบวนต้องเร่งรีบหน่อยหนึ่งมันหลายคนแล้วก็บางคนเพิ่นอยากกลับเนาะ
โดย
แม่นบ่รถเฮาสิพาสิพาเพิ่นกลับ
แต่ก็ตอนบ่ทันเกษียณน่ะก็มานอนอยู่เรือนหลานอยู่ในบ้านน่ะดงลำดวนน่ะได้หน้าตลาดสามัคคีไช
อืม
ที่เราหลานทำงานอยู่ข้างลาวสองคน
อืม
เรามีบ้านอยู่หั่นไปนอนอยู่หั่น
โดยโดย
เออลำดวนก็อยู่แถวกะหล่ำ
อืม
กับบ้านนาเซ็งบ้านนาเซ็งก็เป็นอาจารย์สอนมหาลัยได้หลานสองคน
ขี้ไฟเนาะ อืม
สอนมหาลัยอยู่สวรรค์หลาน
เอ้ยใหญ่ก็ได้ไปเลาะสายบุญแบบทางง่ายอยู่บ่
เพราะว่า น้องพ่อน่ะมาเอาเมียอยู่ลาวก็มันเนี่ยอ้ายผู้ใหญ่ก็มาเอาเมียอยู่ลาวแต่ทั้งนี้เป็นโสดบ่ได้เมียนั่นนะมันก็เลยท่านนี่เขาก็อยากให้เอาเอาบ่ได้ว่าท่านยังจะขับรถไปเรื่อยๆผู้เดียวสบายใจ
โดย อืม
อืม
ทางเอื้อยใหญ่นี่แบบว่าหั้งกะแบบว่าหั้งกะเราเฮ็ดหั้นนะบ่ค่อยได้ไปแบบ
ปะละอยู่บ้าน
เพราะว่าอืมเพราะว่าเราแบบว่าจักสิเว้าได้แบบ
เฮือนนั่นเด้
ลำบากหั้นเด้เลี้ยงลูกคนเดียว
อยากเดี๋ยวนี้อยากไปเยี่ยมเฮือนอันนึงนี่เฮือนสาวม่วงนะรู้จักบ่สาวม่วง
อืม
เพิ่นเว้าว่าสาวม่วงอยู่บ้านเฮาบ้านผีนนี่
ใช่ซ้ำ
คือว่า
อยากไปเยี่ยมเราซื่อๆดอก
น่าอัน เอ้ยใหญ่น่าจะฮู้บ่จักเอ้ยใหญ่เบิ่งดู
นี่ๆเพิ่นเบิ่ง ให้อ้ายเบิ่งให้ อ้ายเบิ่ง
สาวม่วง
แม่นเพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่บ้านผีนแต่ว่า
ฮู้ว่า
เพราะว่าเป็น
ทาง
พินใด
เอฟ ซี เราคือกันผมผมไปเป็นพี่เป็นน้องเนาะเป็นคันเขา
ทางเฮามีเห็น
เหมือนมวย
แม่นๆ
เป็นการเด็กน้อยผมก็ถือเป็นลูกเป็นหลานไปซั่นนะ
บ้านพินทางบ้านทางเมืองพินบ่จัก
เมืองผีบ่จัก
ผมไป
เนาะเพราะ
อือ
อืม
ว่าบ้านผีนมันก็หลายหั้นนะทางเมืองผีนเขาก็มีคันว่าบ้านผีนนี่นะเฮาต้องจื้อเนาะเอ้ยใหญ่
เนาะ
อ่าของขวัญ
เหลือ
หือ
ของขวัญ
ของฝาก
นอนคู่
ของฝาก
ฝากมอนคู่
เออ
หอนกู
อ่า
ได้มอนก็
สอง
เอ้ยบ่
ยังดีใจได้คนนั้นนั่นดิ
เพิ่นให้ล่วงหน้าเด้หา
เด้อ
เออ
มื้ออัน
หอนสี่เหลี่ยม
ได้มอนคู่เฮ้ย
อ่า
เออ
โอ้ยได้
หมอนคู่
หอนพิงไหว้พระ
มอน
อันนี้
บ่จักบ่มัก
เออ
ห้อง
ไหว้พระ
อืม
มันดีแล้วหมอนเนี่ยมัน
ได้ดีเด้อหมอนอันนี้ค่ะโอ้ยได้ของฝากของต้อน
เป็นจั่งใดของฝากของต้อน
โอ้ยดีใจ
ดีใจ
อืม
เอฟ ซี มาหาเห็นดุเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
เพิ่นมาลักษณะใดแต่ละเทื่อมาลิ้นนำ
ช่วงนี้ ก็ก็เพิ่นก็มาลิ้นมาหยังหั้นแหละแบบว่ามักคืออั่นที่ทักมาก็หลายเดะ
บ่
ทักมาก็แบบว่ามักที่แบบว่า
โดย
นิสัยใจคอที่เฮา
เห็นเออเห็นเอื้อยใหญ่เว้าตรงไปตรงมาบางทีก็
ว่าแต่
แล้วก็แบบเอื้อยใหญ่มาก็ทักมาก็มักแบบว่าลมบางทีก็คันว่าบ่ลมเพิ่นเนาะก็ เอฟ ซี แล้วว่า F
แม่
เอฟ ซี ขอลมนำแหน่บางทีหั้นเด้ก็ลม
อืม
อืม
นำบางทีค่ะ
โดย
อืม
โดย
ก็รู้อยู่ว่ามีคนคบเพิ่นก็ว่าก็เป็น เอฟซี
<laughs>
เราก็ดีใจหั้นเด้
โดยโดยโดย
อืม
แต่ก็กับอ้ายคนนี้อ้ายใหญ่นี่ฮู้มาก่อนอยู่บ่
ฮึบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
หาก็เห็นมื้อนี้แม่นบ่
โดยบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อเพิ่นก็
อ่า
มีแต่หนุ่มศิลัดแล้วบอกว่า เอฟ ซี สิมาแวะค่ะก็ยังคิดว่าผู้ใดน้อ
<laughs> โดย เพิ่นเดาว่า
มีแต่อยู่ในอัน
อิหยังติดตามคลิปอ้ายใหญ่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยแล้วว่ะ
อ่า หากมีได้คนนั่น เอฟ ซี เม่นมาตลอดแต่บ่ได้เคยเห็นหน้าจักเทื่อเด้แล้วว่าบ่โทรก็ได้เพราะว่าอ่าเป็น
แม่นโดย
เอฟ ซี เจ้ามีแต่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 เตือนซื่อๆเด้มีแต่เตือนว่าเออให้อยากให้อยากให้ได้คบผู้ดีๆหั้นนะแบบนี้เด้
โดย อืม โดย
ก็มีแต่เตือนมาแบบนั้นแล้วก็ เม่นมาบางทีเห็นในคลิปแล้วก็เม่น
โดย
เม่นมาบอก
แต่หลายสิบ่มีรูปขึ้นเนาะ
อืมเห็นมาแล้วก็เม่นมาบอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ก็เฮาก็ดีใจมีแต่มาลมแบบนั้นนะแบบว่าเพิ่นแบบว่าสิคอยติดตามตลอดจนว่าเว้าง่ายๆจนสิเป็นนางคำแท้
โดยสายาคำปลอมเนาะ
ให้เอามาลบล้างครับอ่าฉายานางคำปลอมก่อน้เนาะ
โอ
โดยแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าว่า
อืม
เปลี่ยนแล้วดิเปลี่ยนแล้ว
อ่า
ได้ฉายาใหม่ได้
ยังยังบ่ทันได้แล้วบัดสิติดตามจนฮอดเป็นนางทองอัน
ฮะ น้องแท้
คำแท้โดยเดี๋ยวนี้ยังเอิ้นนางทองคำปลอมอยู่
ตอนนี้เอาอัน ฉายาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
โดยแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่า
อ่า ฉายานางคำปลอมทุกคนเลย
เอฟซีน่ะก็เลยมักหั้นนะอะไรแบบว่าอยากให้เฮาแบบสมหวังอยากให้
โดย
อืมเพิ่นว่าเป็นกำลังใจช่วยเชียร์อยู่
สาวใหญ่อะสมหวัง แม่นเป็นกำลังใจแล้วติดตามตลอดหั้นนะอะไรบัดนี้แหละ
ผู้ปิดทองหลังพระเนาะ
เพิ่นเลยถามว่าสิปิดใจหรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะยังเพราะว่าคนที่คบเขาก็ปีหน้าพุ่นเด้
โดย
บ่
อืมเพิ่นก็อยากให้แบบ เอฟ ซี เห็นไปก่อนจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
คัน
เพราะ
เออ
ปิดใจเผื่อว่า
เพิ่นยังคาเวียกอยู่
เอฟ ซี ผู้ติดตามสิผิดหวังแน่เนาะบ่ได้เห็นคลิปใหญ่
แม่นอยากอยากให้ติดตามไปก่อนว่าให้เบิ่งไปก่อนแบบว่าให้มาเบิ่งว่าอันความเป็นอยู่หั้นนะ
เออ
ว่ามันดีขึ้นบ่
คือมีหยังก็อยากให้
แบบว่าเฮ็ดคือเห็นให้เห็นการกระทำก่อนหั้นนะ
โดย
อืม
โดย
อยากให้
บ่อยากให้ เอฟ ซี แบบเสียใจหั้นนะแบบว่า เอฟ ซีแบบติดตามมาเพิ่นเอ้ามันหยังคือแบบคบคือยังอยากให้ลำบากอยู่หั้นนะเพิ่นก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวสิช่วยแบบอิหยังแบบขาดแต่ก็ช่วยไปหั้นนะแต่ว่าเราก็คบกันไปแบบนี้อืม
เออ อืม คอยเบิ่งอยู่
ก็คือทางใหญ่น่ะก็เคยปิดใจไปทีหนึ่งแล้วเนาะแต่กลับมานี่ก็ย้อนคำเรียกร้องของ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นน่ะ
โดยแล้วเอฟ
โดย
ซี ก็เลยบอกว่าบ่ฟ้าวหั้นนะแบบให้ให้เห็นแหน่ให้เห็นคลิปแหน่หั้นเด้
โดย อ่า
โดย
ก็
เปิด
<laughs> เอฟ ซี หลายได้เพิ่นน่ะ
จนว่าให้เขามาได้พู้นเนาะจังแบบว่าให้ปิดแบบนี้หั้นนะคือแบบว่าเขามาเอามายังจังว่าให้ปิดหั้นนะ
โดย งาน
เปิดเป็นครั้งที่สองแล้ว
คือนี่แหละคือ คือเพิ่นว่าแหละโอ้ยอย่าคันมันคันยังบ่ทันได้คักแน่ก็อย่าฟ้าวปิดหั้นนะพอได้ไปเบิ่งไปหยังหั้นนะแบบว่าอยากเห็นอยากเห็นตัวจริงหั้นเด้คือเมื่อกี้ก็เนาะ
เออ
เอฟ ซี ก็ยังมาแวะได้สองคนน่ะก็
บ่
อืมมี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาแวะมาแวะนางทองคำปลอม
โดย
เพิ่นก็ดีใจเพิ่นเว้า
โอ้ยว้าวเฮ็ดบาปเนาะ
ลาวอยู่บ้านพิน
อืม
ว้าวเฮ็ดบาปก็
ใต้
นั่นเด้พี่ใต้บ่
ดอก เอ
เออบ้านพิน้ใต้ไปถามหาซื้อม่วงหูจักโลดเราอ่ะ
ยเนาะ
เออ
เอาทางใต้บ่
เออกินไต
โดย
อยู่บ้านพินใต้
แม่นหยังน้อบาดนี้
แนวหมักแล้วนี่นะนี่นะแนวหมัก
อันนี้
หยังเด้นี่
เอามาให้เป็นของขวัญเพราะว่า
นี่แนวหมักอันนี้นะเพราะว่าหาหาหาซื้ออยู่
เพราะว่าคนเห็นคนมาดูเฮือนเจ้าดู
แม่นบ่มีนะ
ก็เลย เออ
บ่มี
ก็เลยก็เลยเสียมาให้เอา
โอ้ยขอบคุณ
อืมของ
เพิ่นเอา
ค่ะ
ขวัญ
มาให้มีแต่แนวอันมีประโยชน์เนาะ
ของ
ไม่มีประโยชน์นี่อันนี้หาหาซื้ออยากได้
ใส่
แม่นหยังเท่าใหญ่
ให้ได้
ใส่แบบ
ป้
แม่นหยัง
ยาวนานเลยเนาะ
าเพราะว่าขนาดลูกสาวอยากกินก็ได้มีอันเดียวไปซื้อมันนั่นได้อันเดียว
เออ
บ่
อ่ะเงินแม่บ่พอเด้แต่ว่าแต่มันมีแต่ตัวอ่อนๆอันนี้เขาอยากได้ตัวแบบเออดีๆใส่แล้วโอ้ยอันนี้แบบ
โดย โดย
เออ
ฝากได้มีประโยชน์อันนี้เหรอ
ของมีประโยชน์
ใส่
เอฟซีนี่น่าหักอันนี้เนาะ
<laughs> ใส่แบบยาวนานนี่เนาะใส่ก็ได้
มีหยังได้บ่วงได้
เออ
อืม
หยัง
แม่นนี่มันเป็นซ่อม
บ่วงได้ซ่อมซ้อน
ซ้อนซ่อม
อืม
ซ่อม
อืมครบ
เป็นคู่เลย
ค่ะขอบคุณ
เลย
เนาะแพ็คคู่
หลายๆค่ะโอ้ยสาธุขออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครอบครัวหนึ่งพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
เด้อเดินทางค่ะ
อันนี้ก็ของ เอฟ ซี จากมุกดาหารผมเอามาเนี่ย
อ่า
อืม
อืม
อันนี้ค่ะเนาะ
อ่ากับผมก็เป็นสายบุญมาต่ออีก
แม่นเขาก็แบบฝากบุญไปนำ
ฝากเอาไว้
สะพานแบบง่ายเป็นสะพานมาเลยหั้นนะ
กันสะพานบุญต่อกันแม่นโดย
โดย
คือเฮานั่นแหละบางเห็นเพิ่นจะไปเนาะไปนั่นไปนี่เฮาก็
โดย
นี่แหละคนบุญเนาะ
แผ่ไปนำหมู่ไปนำ
คนบุญไปทาง
คน
แม่น
ไหนก็แม่น
บุญบุญต่อบุญ
คนบุญบุญต่อบุญนำกัน
ได้ให้ ได้ให้แล้วมีแรงใจเลยบัดได้ให้
โดย
แบบให้ไปแล้วแบบผู้รับก็
เขาได้ใช้ตลอดเด้เอ้า
ผู้รับก็ดีใจเนาะ อาผู้ให้นี่ก็แฮ่งดีใจเพิ่มเข้าไปอีก
แม่น อืม โอ้ผู้รับนี่ก็ดีใจแล้วก็ผู้ให้ก็ดีใจคือกัน
อืม
คืออย่างที่แบบว่ามามื้อนั้นเนาะเขาเพิ่นก็ยังว่าดีใจ เอฟ ซี หั้นเด้มาเห็นเนาะก็ยังว่ามีบุญได้ได้เห็นว่ะ
โดย
เออ
ผมเบิ่งตลอดเลยผมบอกว่าสิได้
เพิ่นก็ว่ามีบุญได้ เอฟซีก็ได้เห็น
สิไปหาส่วนใหญ่เนาะว่าจากมือไปเบิ่งเล่ากันนะเบิ่งตัวจริงก่อนนะมันจริงกันก็ได้มีโอกาสก็ได้
เอ อ มา โหมาเบิ่งตัวจริงนี่ก็โอ้สิเว้าหลายแหน่น้อยหนึ่งได้แล้วก็ชวนเว้าจนบ่อยากกลับผู้แรกผู้นั้นก็
เนาะ
เออ
<laughs>
ไปไปนะโมงไหลแล้วว่ะ เอฟ ซี ว่ะอืม
<laughs> บ่จะบ่จะไปโมงไหล้
โอ บ่อยากไปได้ว่ะ
คน คนเว้าม่วนอยู่เนาะ
โอ้ย
เว้าม่วนเว้า
แม่นก็ชวนเว้าแล้วก็
ผมน่ะไปหาเพื่อนหาฝูงหานี่รุ่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ผมคบได้เบิดนิสัยผมน่ะ
อืม
เออ
โดย
เด็กน้อยผมเข้าได้เบิดผมบ่ไปบ่มีผมบ่ผมสิไปหาบ่ไปหาศัตรูสิไปหามิตรผมออกไปลาวน่ะ
โดยโดย ดีแหละ แม่นแม่นแม่น
ผมลงในเฟซผมลงในคอมเมนต์คือกันผมว่าผมไปหามิตรผมไปหาศัตรูอะ <laughs> เออ
นั่นแหละ คือสาวใหญ่หั้นแหละแบบมารุ่นใดรุ่นใดก็แบบคบได้หมดหั้นเด้ลมได้หมดลมได้หมดบางคนก็ว่าโอ้ยติบ่อ้ายจังซั่นจังซี่บ่บ่คือลมได้เด้
โดย
เออใหญ่ เอฟ ซี มาช่วงนี้คอมเมนต์เรื่องดราม่าลดลงแล้วบ่ผู้ใดที่เข้ามายามได้เข้าไปส่องอยู่บ่
ลดลงแล้วเลย
อืมก็คือสิบ่คือสิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
ผมอ่านมึงประจำอยู่
ให้กำลังใจหลายๆขึ้นอยู่เด้
สำหรับแต่ทีมงานเราเอาผู้มาถ่ายก็มีแต่คำชม
โดย
โดย
อืมคือบ่ค่อยเห็น
บ่มีคำตำหนิและบ่มีคำติ
เดี๋ยวนี้
มีแต่คำชม
อืม
เดี๋ยวนี้ลดลงแล้ว
โดย
ลดลงแล้วคือบ่เห็นปานใด
คนสลาด
คำชมญ้อนหยัง เพราะว่าเอื้อยใหญ่นี่เป็นคนที่แบบ
ตะกี้ไปซังคนไปซังอยากมอง
เว้าตรงเนาะ
ผมน่ะว่าเขามาหาผมบ่ได้ตีเลยคนมาหาไทยมาหาลาว
โดย อืม
ผมว่าให้มอง
โดย
หากอันก็ยังมียังเห็นว่าบอก
ให้มองทางบวกแหน่ว่าอย่าไปมองทางลบว่ามันบ่มีความสุขผมว่า
<laughs> เห็นเพิ่นยังเว้าว่าเออเปิดใจอีก
โดย
เออ
แล้วว่าอยากได้เงินบ่หั้นนะคือจังว่าแล้วก็ได้ยินอยู่เห็นอยู่
อื ม
เงินน่ะผมผมบ่ได้ตีได้เปิดใจผมบอกเลยว่าผมคอมเมนต์ไปนี่ผมบ่ตีเขาเปิดใจนี่ผมอยากให้เปิดได้หลายโลดมันสิได้รู้จักคนหลายๆผมว่า
โดย อืม อืมโดย <laughs>
<laughs> เออผมพร้อมอีกซ้ำ
โดย
ว่าอัน
สนับสนุนว่ะ
เพิ่
โดย
โดย
นเพิ่น
เออผมสนับสนุน
หักมีเด้ เนาะแม่นหนึ่งอะว่าอยากไปเบิ่งตัวจริงได้ว่าเปิดใจว่าอยากได้เงินหั้นนะ
เออ มันเลยทั่วไปว่าเขาหลอกเขาลวงมันบ่แม่นเขาหลอกเจ้าโง่เองเจ้าเอ้า
อา
โดย
อืม
โดย
สิเว้าง่ายๆซะ
แม่นความทางอ้ายเพิ่นเนาะ
โดยชัดเจนเลยบัดนี้
ผมนี่มาเล่าเป็นร้อยๆครั้งนี่ผมบ่ไผบ่มาตัวผมน่ะ
แม่นแม่น
โดย
เออผมบ่ได้มีไผตัวผมได้
อืม
โดย
โดย
คัน
เออ
คันคือสาวใหญ่เว้าหาเปิดใจหาเงินบ่ก็ทั้งสองอย่างเนาะก็ทั้งอยากได้ผัวแล้วก็อยากได้เงินถ้าว่ามีแต่ผัวบ่มีเงินก็ไผสิเอาเขาว่า
โดยแม่น
เออธรรมดา
แม่นบ่แหละ
สิเลี้ยงเราได้บ่บัดนี้เนาะ
เลี้ยงได้บ่แหละ
เอา
นั่นแหละ
บัดนี้คือมาหาสาวใหญ่มาเอาสาวใหญ่เพิ่นบ่มีเงินเอาเนาะ
มันก็มัน คนเฮา คนเฮามันก็ต้องเงินแหละแม่นบ่คุมื้อนี่
แม่น
โดยก็
มีแต่เงินแหละเอา
โดย
บัดนี้บัด
ผมมานี่ผมก็ยังเสียหลายพันละมานี่
แม่นคือคืออ้ายสิคบเนาะคือสิคบ
เออ เออ
คันบ่อยากเสียจากดีก็คบบ่ได้แม่นบ่
อืม
โดย
เอ้ย
อ้าวคนเฮา
อืม
ผมสนับสนุนเรื่องเปิดตัวเลยผมสนับสนุนอีหลี
ค่ะ อืม เพราะว่าเห็นมีคนว่าอั่นเปิดใจอยากหาเงินอีกหั้นนะ
ผมว่าสิได้ ผมผมสิ
โดย
ความหมายก็คือ
ได้มองคนออกว่าแบบนั้นแบบนั้นผมสังเกตได้ว่าคนใดเว้าจริงบ่จริงผมเบิ่งออก
โดยโดย
อืม
โดย
อ่าแต่ผมบ่วิจารณ์ผมเบิ่งไปเรื่อยๆเออ
เบิ่งการกระทำไปนำเนาะ
แล้ว
เออเฮา
แล้ว
แม่น
เป็นผู้ใหญ่แล้วเฮามีสติปัญญาแล้วสติต้องคิดแม่นบ่ล่ะ
โดยโดยโดย
รอบคอบเขาว่า
อืม
โดย
เออ
ก็ตอบตามความเป็นจริงหั้นแหละของเราก็ตอบตามความเป็นจริง
เออ เขาว่า ปฏิบัติหยังก็รู้ตัวเอง
โดย
ปฏิบัติปฏิบัติตัวเองให้ถูกมองตัวเองให้ชัดปฏิบัติตัวเองให้ถูกเขาว่า
อืมนั่นแหละก็มีผู้ทั้งเม่นดีเนาะเม่นบ่ดีหั้นแหละเม่นบ่เข้าใจ
เออ
โดย
อืม
คือบางคนก็เม่นเข้าใจคือเพิ่นว่าแหละเป็นความคิดของเขาเองเนาะบางทีก็เป็น
เออ
แม่น
ของเขาเอง
สิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง
อืม
อืม
แต่เมียกับผัวเจ้าของในเฮือนแท้ๆมันก็ยังหลอกกันนะ
<laughs>
คันสิเว้าง่ายๆโอ้ย
<laughs> แม่นเนาะ
การ
เอ
แม่นถูกต้อง
ฆ่ากันซุ
อสิไป
เลยตัวนี้
มื้อเนาะ
คิดหยังอะไรเถอะผมยังบ่คอมเมนต์ไปเรื่อยก็ผัวกับเมียบ้านเฮือนหลังเดียวกันแท้ๆมันก็ยังหลอกกันอยู่
แม่นแม่น
ก็นั่นแหละเนาะ
เฮ้ย
อืม
คือบ่เห็นว่าเขาใส่ยาฆ่ากันเองอะเนาะ
เออ ผมบ่ได้ติเลย
แฮ่งหลายนะข่าวคุมื้อนี้เนาะผัว
เออ
อืม
ฆ่าเมียเมียฆ่าผัวเดี๋ยวนี้นะ
แม่นเมียฆ่าผัวผัวฆ่า
โดย
อืม
อันนี้ก็เว้าคอมเมนต์มาแล้วผมก็ค้านอยู่เรื่อยผมคอมเมนต์ค้านหลายคน
เมีย อืม
มันเจ้าเว้าบ่ถือว่าเออแต่
มันก็แบบเว้าง่ายๆเนาะ
คนเฮือนเดียวอยู่นำกันมันก็ยังหลอกกันว่าเจ้าไป
คนมันก็มีร้อยคนมีก็ร้อยความคิดเนาะมัน้ก็มีก็แม่นแบบนั้นแหละ
โอ ย
มันก็ต้องแตกต่างกัน
แตกต่างกันไป
ลิ้นเจ้าของในปากยังกัดนะนะ
เป็นธรรมดา
เว้าหยังเลยเนาะมันสิง่าย
แม่น
หลายคนหลายคิดเนาะ
หลายคนหลายคิด
หลายชีวิตมันก็หลายเป็น
เฮาต้องคิดทางคิดให้มันกว้างๆอย่าไปคิด
โดย
ลิ้นกับฟันมันก็ยังใส่กันตลอด
แคบ ถ้าคิดผิวเผินเนี่ยมันก็คือว่าเนี่ยเฮาคิดกว้างๆเฮาสิบ่อยากมองคนคนผิดเลย
<laughs> มันเด้งออก
คิดให้มันกว้างๆอะนะสิมองคนถูกตลอดบ่เรื่อง
โดย นั่นแหละ
นั่ง
เออ
เฮ็ด
แม่งเนาะ
เอ้าโอเคเนาะก็คือทางอ้ายเพิ่นมาในมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเนาะ
ว้าย ลูกไผนี่ ฮะ ลูกไผนี่คือสวัสดี
หาก็มารู้จักกันในมื้อนี้เนาะว่าแล้วก็ได้
โดยโดย
ฮะ
เออก็เลยคิดว่า
มา
ฮะ
อ่า
มาโดยมีการนัดหมายคิดว่า
ลูกไผล่ะ
แม่น
คิดว่ามีการนัดคุยกัน
ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
ลูกไผลาดีแล้ว
แล้วบ่แม่น
ก็คือเอฟซีเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
อะดีนะลูกไผล่ะลูก
หลาน
เอฟ ซี ติดตามทางใหญ่มาตั้งแต่คลิปต้นจนจบ
โอ้ คือสลาดแท้
โดย
ก็ยังบ่ทันจบเนาะทุกคน
จ้ะ
เออ
อ่า
นั่ง
<laughs>
ติดตามแต่ต้นมาอ่ามาเยี่ยมมายามทางอันเอื้อยใหญ่เพิ่น
คุยนั่งลมกันก่อน
โดย
อ่ะก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะก็ให้ทางอ้าย
จ้ะ นี่แหละ
อ้ายเพิ่นแล้วก็อ้ายใหญ่นี่ก็อ่ะ
นั่ง
อุตส่าห์ลมกันต่อเดี๋ยวโดนสิมากันเทื่อหนึ่งเนาะอ้ายเพิ่นก็อุตส่าห์มาเยี่ยมมายาม
อืม
โดย
โดย
มีของฝากของตอนที่ไม่แต่มือเล็กน้อย
อ่ะสิได้ โดยมีของฝาก
โดย
ได้มีของ
ของต้อน
อืม
ฝากนี่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆว่า
อันนี้มันมันสิได้รู้จักกันเป็นนั้นโดนคันได้
โดยโดย
อืมแม่น
อยู่
โดยโดย
โดย
ได้ใส่ไปโดนๆขอบคุณ
โดยโดย
แต่เพราะว่า
หลายๆขอบคุณ
เอ้า
เวลากินบ่ได้เห็นมันนั่น
เออ
แม่น
อันยูทูบเบอร์นี่มันรู้จักเบิดแล้วนี่เฮ็ดเบิ่งตลอดพวกนี้นะ
ของหมักเนาะ
โดย
เออ
นี่เนาะอืมที่หนึ่งเลยเนี่ยนะ
ยูทูบเบอร์นี่เห็นตลอด
อืม
ของดีนะคะทุกคนเลยอืม
อืม
ค่ะเลย
เออๆแกะ
อ่า
โดย
ให้เบิ่ง
อ่า
มื้อแลงยังได้ใช้งานอยู่มื้อแลงเนาะ
แม่นเพราะว่ามันต้องคู่กัน
โดยโดยโดยไป
อ่าโอเคเนาะ
<laughs> อ่าโอเคเลย
โดยโดย
สำหรับคลิปกับทีมงานเราก็สิได้จบไว้เพียงแค่นี้พบกันคลิปหน้า
โดย
โดย
เอากล่าวคำว่าสบายดี
โดย
อ่ะสบายด
ทางอ้ายแล้วก็สบายด
สบาย
ีสบายดี
ี